ค่ะวันนี้เราจะมาชงชากันนะคะ ถุงชักชาเนาะอย่างเงี้ยเป็นสูตรชาชักนะคะ สูตรตัวนี้ จะขายที่ร้านนะคะ เท่าที่บางคนอาจจะทราบว่าแม่ขุนทองขายของในแอปพลิเคชันนะคะ ขายอาหารในแอปพลิเคชันก็จะเป็นที่ลงคลิปทั้งหมดก็จะเป็น อาหารที่ขายในร้านอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมาบอกสูตรของการชงชานะคะ เป็นชามะนาวแล้วก็ชานมนะคะ ชามะนาวของแม่ขุนทองนะคะ ก็จะใช้ น้ำส้มน้ำมะนาวสดนะคะ200 ซีซีนะคะ ต่อน้ำชาที่ชักแล้ว1 ลิตรนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีน้ำตาล2อย่างนะคะ เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็น้ำตาลอ้อย เราใช้อย่างนี้นะคะในร้านนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ ตัดรสชาตินิดนึง แค่ปลายช้อนอย่างนี้นะคะ พออันนี้ชามะนาวแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นชานมนะคะ ชานมก็จะมี นมข้นจืดนะคะคาร์เนชั่น หรือยี่ห้อไหนก็ได้ใช้ได้ทุกยี่ห้อนะคะ นมข้นหวาน นมข้นจืด1กระป๋อง นมข้นหวาน1กระป๋องนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำตาลนะคะ แล้วก็มีคอฟฟี่เมดนะคะ ครีมเทียมนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวชานะคะ ทีนี้มาเข้าเรื่องตัวชานะคะ ที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้ชาตา ยี่ห้อช้างทองนะคะ อยู่3ตัวนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีชาซีลอนนะคะ แล้วก็สมัยก่อนมาเรียกชาหอมนะคะ แล้วก็ชา555นะคะ ตอนนี้แพ็กเกจเขาก็เปลี่ยนนะคะ555ก็จะเป็น ชาผงสำเร็จรูปตา555นะคะ สูตรชาชัก นะคะ1ตัวแล้ว ตัวที่2ก็จะมี จากชาหอมสมัยก่อนเขาเรียกนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจเป็น ชาผงสำเร็จรูปตาช้างทอง สูตรชาไทยนะคะ1ตัวนะคะเป็น2ตัวแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ชาผงสำเร็จรูปตาช้างทอง สูตรชาซีลอนนะคะ ตัวนี้ ได้คุณภาพชาที่ดีนะคะ ชงออกมาแล้วสีสวยหอมน่ารับประทานนะคะ เกรดก็พรีเมียมนิดนึงนะคะ เวลาเราขายให้ลูกค้านะคะ เราใช้3ตัวเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เวลาชงนะคะ เรา ถุงตัวนี้เราห้ามซักด้วยน้ำยาล้างจานหรือ ผงซักฟอกอะไรพวกนี้นะคะ ห้ามนะคะ ให้ซักด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ลวกน้ำร้อน นะคะ ตัวนี้นะคะ ตากให้แห้ง อันนี้มันเก่านะคะ ชงมานานแล้วนะคะ เราก็จะใช้ชาซีลอนนะคะ ทัพพีจะใช้ทัพพีทั่วๆไปเลยนะคะ น้ำ3ลิตรนะคะ ก็จะใช้ชาซีลอน2ทัพพีนะคะ ก็จะละเอียดนิดนึงนะคะ น่ารำคาญนิดนึงนะคะ ชาซีลอนนะคะ2ทัพพี นะคะ ก็จะมา ชา555นะคะ1ทัพพี นี่นะคะอันนี้คือชง ไม่ได้ชงแก้วต่อแก้วนะคะชงไว้ ใส่ขวดไว้อย่างนี้นะคะขวดก็ต้มล้างทำความสะอาดอย่างนี้นะคะ นึ่งหรือต้มได้หมดนะคะขวดแล้วก็ตากให้แห้งนะคะใส่ขวดไว้ ก็สามารถที่จะเก็บในตู้เย็นไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ เราทำขั้นตอนสะอาดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรชาหอมนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสูตรชาไทยนะคะ1ทัพพีเหมือนกันนะคะเดี๋ยวแม่ขุนทองจะเขียนสูตรไว้ใต้คลิปให้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราต้มน้ำร้อนนะคะ ไว้เดี๋ยวเราก็จะมาชักชาเลยนะคะ ค่ะเราก็จะมาชงชากันเลยนะคะชักชาก่อนตอนแรกนะคะอันนี้น้ำเป็นน้ำต้มเดือดแล้วนะคะ ก็เตรียมถุงชาไว้เนาะใส่ชาไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาชักชาเลยนะคะ แม่ขุนทองทำอุปกรณ์ง่ายๆนะคะเป็นกะละมังเป็นอะไรให้เห็นนะคะว่าทุกคนก็ทำได้หมดไม่ต้องจำเป็นต้องร้านค้าหรืออะไรก็ได้นะคะทอนส่วนออกมาให้มันง่ายที่สุดนะคะเราจะได้ชงทานกันได้ในครอบครัวเนาะ ตัวนี้ทนความร้อนนะคะเราก็ชักไป แบบนี้เลยนะคะจะได้เห็นชัดๆเนาะ ค่ะตักน้ำร้อนใส่ในถุงชานะคะ เราไม่ได้มีอุปกรณ์แบบมืออาชีพนะคะเราก็ค่อยๆทำไปอยากให้เห็นนะคะถ้าทำแบบมืออาชีพเดี๋ยวทุกคนก็ต้องไปหาซื้อมาอีก ค่ะตรงนี้นะคะ เนี่ยอันนี้ก็ ชักไปก็ประมาณ40ครั้งนะคะเราตักน้ำใส่ถ้วยนี่นะคะ เทไปนะคะ พอชัก5ครั้งแล้วอย่างนี้นะคะเราก็เอาถุงชาแนบกับกะละมังนะคะเอาถ้วยนะคะกด เพื่อจะให้น้ำชาออกมาให้หมดนะคะอย่างนี้นะคะต้องระวังความร้อนนิดนึงนะคะ อันนี้ทอนส่วนลงมาให้แล้วนะคะจะได้ง่ายๆ นี้นะคะ น้ำชาก็จะได้ออกมาได้เต็มที่นะคะนี่นะคะเราก็ชักต่อนะคะ นับไป40ครั้งนะคะตักน้ำใส่ถ้วยแล้วก็เทลงไปในถุงชานะคะ ก็เป็นการชักแล้วนะคะแบบนี้นะคะ ชาตัวนี้ถ้ายิ่งชงวันนี้ยังรสชาติก็ อร่อยนะคะใช่แต่ถ้าเผื่อเราค้างคืนไว้รสชาติจะกลมกล่อมมากกว่านี้นะคะ ตัวนี้เป็นชาชักสูตรชาชักก็จะ เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราทำสะอาดก็สามารถเก็บได้เป็นอาทิตย์เลย ในตู้เย็นนะคะ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะหมดก่อนนะคะ เราใช้วัตถุดิบดีๆลูกค้าก็จะชอบนะคะ ให้มันเป็นพรีเมียมนิดนึง ค้าขายก็จะได้อยู่ได้นานๆนะคะ โฆษณาร้านนิดนึงเนาะ ชื่อร้านขุนทองยำมะม่วงนะคะ พิกัดก็ บางแสนในเขตชลบุรีนะคะ หน้ามอพอดีเลย หน้ามหาวิทยาลัยบูรพานะคะ คนแก่เนาะค้าขายเล็กๆน้อยๆเป็นร้านเล็กๆนะคะ นับไปเนาะ เป็นพวกอาหารเส้นนะคะ ไม่มีเมนูข้าวนะคะ ก็นับไปให้ครบ 40 รอบนะคะ บางคนอยาก 50 60 รอบอะไรแล้วแต่เลยนะคะ ก็นับไป เรื่อยๆ ชักไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ พอเราชักชามาเรียบร้อยแล้วนะคะ กากชาเราก็สามารถใส่ใต้ต้นไม้ได้นะคะ มันก็จะได้เป็นปุ๋ยไปด้วยนะคะ อย่าไปทิ้งนะคะ ก็แบ่งเป็น2กะละมังนะคะ กะละมังหนึ่งก็ประมาณ1ลิตรนะคะ แม่ขุนทองทำ ก็คือจากน้ำ3ลิตร พอเราชักออกมาก็จะได้ประมาณ2ลิตรนิดๆนะคะ คร่าวๆก็แบ่งเป็น2กะละมัง กะละมังละ1ลิตรนะคะ เพื่อที่จะแบ่งทำชามะนาวด้วย แล้วก็ชานมด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ ชามะนาวก่อนนะคะ ของเราก็จะมีน้ำตาลทรายแดง น้ำตาล อ้อยนะคะ อย่างละ100กรัมนะคะ แม่ขุนทองชั่งไว้ เดี๋ยวจะบอกสูตรไว้นะคะ เราจะตั้งเตาอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ เพื่อให้น้ำตาลละลายนะคะ จะใส่เกลือไปปลายช้อนนะคะ เตรียมน้ำมะนาวไว้นะคะ 200 ซีซีนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ลดลงนะคะ ปรับปรุงรสเอาตามที่เราชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลไป2อย่างเลยนะคะ ใส่แล้วก็ต้องรีบคนเลยนะคะ จะหอมมากนะคะ ทั้งน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลอ้อยนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไร คนให้น้ำตาลละลายนะคะ เดี๋ยวเรายกลงแล้วค่อยใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ ก็จะพอดีเลยค่ะ สีสันสวยงามมากเลยนะคะ ชามะนาวของเรา ค่ะน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะก็ปิดเตาเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะที่มันเป็นฟองเดี๋ยวมาฟองก็จะหายนะคะ น้ำตาลอ้อยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะน้ำตาลอ้อยน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติความหวานเอานะคะ ค่ะเราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะชามะนาวของเราชานมเราก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะเปิดเตาอีกครั้งหนึ่งนะคะใส่เกลือไปปลายช้อนนะคะ ไปนะคะก็คนนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่นมข้นไปนะคะ1กระป๋อง ใส่ไปเลยยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใส่ไปคนไปอย่างนี้นะคะ แล้วนะคะ เราก็จะใส่คอฟฟี่เมดไปนะคะครีมเทียมนะคะยี่ห้อไหนได้หมดเลยนะคะ ครีมเทียมใส่เข้าไป6ช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มความมันนิดนึงนะคะนอกจากนมสดแล้วนะคะ ใครจะใส่นมสดเลยก็ได้นะคะแต่นี้จะใส่นมข้นจืดแทนนะคะ มันก็จะเข้มข้น กว่านิดนึง เดี๋ยวยกลงค่ะ ก็ชิมรสชาติเอาตอนนี้เลยนะคะใครอยากชิมรสชาติอะไรนะคะ จะปรับเปลี่ยนจะเพิ่มความหวานอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็จะใส่นมข้นจืดลงไปเลยนะคะ1กระป๋อง สูตรนี้จะเข้มข้นอร่อยมากๆเลยนะคะ ชานมของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปล่อยให้เย็นตัวนะคะเดี๋ยวเราก็จะแพ็คใส่ขวด
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะคะ
ชามะนาวกับชานมของเรานะคะ แพ็คใส่ขวดแก้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ค่ะ ก็สามารถที่จะเก็บใส่ตู้เย็นนะคะ รอลูกค้าสั่งเราได้เลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ